สวัสดีครับสวัสดีจาก Computex นะครับ ตอนนี้ยืนอยู่หน้าบูธ Sparkle เดินผ่านหลายรอบแล้วล่ะ เพราะอะไร เพราะด้านข้างมันก็คือ Super Flower ที่แวะไปแล้วสำหรับ Sparkle นี่ก็ชัดเจนเลยนะ Intel ARC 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 นะครับ ลองมาดู นี่ก็เคยเห็นกันหมดแล้วล่ะ แค่ว่าแบบจะมีขายหรือไม่มีขายบ้านเราแค่นั้นเองนะครับ OCR Series Blower Concept Titan Series เนี่ยที่แบบว่าสวยๆ ที่เคยรีวิวไปนะครับ ตัวเล็ก Genie นี่ Genie จริงๆ ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ ทั้งหมดนี้ ROC Luna หน้าตานะครับ แล้วก็ด้านหลังสำหรับ Solution มีอะไรบ้างมี PCB ไว้ด้วยนะครับ ไว้บิวเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์เคสขาวต่างๆ นี่ PCB ขาวๆนะครับได้เห็นหน้าตาชิปของ Intel ARC นะครับ Intel ARC ในหน้าตาแบบนี้ดูเหมือนว่าจะทำหรือจะเอาแค่ ARC มาโชว์อย่างเดียวเลยนะเนี่ย ใช่นะครับ มีแค่ ARC มาโชว์จริงๆ อันนี้mini PC เล็กๆ config แล้วก็นี่ Intel ARC ต่างๆ นะโอเค thank you.
We are already on shelf on JIB and Advice and cooperate with Ascenti.
Ascenti โอเค later just few moment นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องโชว์ให้ดูนะครับ อารมณ์แบบสายทำงานสายคอเกม นี่มี all in one solution ด้วยนะครับสำหรับ ARC ชุดน้ำปิด Sparkle นะครับ ตัว Hydro อันนี้ all in one แล้วก็จะมีแบบ Hybrid Hybrid นี่หมายความว่ายังไง Hybrid Solution นะครับ Hybrid นะฮะ Replace the heat pipe by water cooling อ๋อนะครับ เป็นตัวไฮบริดก็คือใช้หม้อน้ำแทน heat pipe ข้างในสำเร็จรูป แล้วก็อันนี้อะไรอะ external การ์ดจอ ใช่ไหม eGPU Portable Solution เจ๋ง นี่สำหรับสาวก ARC นะครับ แล้วก็มีเครื่องเล่นเกม เพราะ Intel เองก็มี Portable เล่นเกมแบบนี้เช่นเดียวกันที่ใช้ CPU Intel อะตอนนี้ก็มี external ออกมานะครับ แต่เดี๋ยวนะ ก็พกพาลำบากอยู่ดี มัน portable ยากแหละ ที่จะต้องมาเสียบไฟบ้านแบบนี้ แต่อย่างน้อยๆก็เล็กกว่าที่จะพกโน้ตบุ๊ก เล็กกว่าที่จะพก PC นะครับ แบบใหญ่ๆ ประจำบ้านก็มีนี่ external What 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 เอา AMD มาโชว์ซะงั้น เออแจ่มเจ๋งนะด้านหลังนี่ eGPU โลโก้ Intel หราอยู่เลยเนี่ย Thunderbolt 5 นู่นใส่เสื้อ Intel Intel Corporate What แล้วก็นี่นะครับ ARC A770 TBD Display หมายถึงยังไงอะ Thunderbolt Display อ๋อ TD TBT ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Display นะครับ ได้ 8K วิดีโอ ส่วนอีกฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Solution ใช่ไหมอ๋อ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นในส่วนของ Solution เป็นขององค์กรมี Mini PC นี่มี Mini PC นะครับ เล็กๆ มีพวกอุปกรณ์ Portable มี Power Dock Power Dock Booth Travel Dock นะครับ แล้วก็ Conference Dock Conference Dock นี่ก็ในลักษณะของเชื่อมต่อจอหลายตัว หรืออุปกรณ์หลาย ๆ ตัวที่ sync ถึงกัน อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ Business Solution นะครับ หมดแล้วล่ะ อ๋อ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ระบบ webcam streaming for game กับ mini PC เล็กๆ Sparkle ทำ card cap ด้วย แล้วก็มีเว็บแคมไม่น่าจะเป็นเว็บแคมตัวเองเลยเอาเว็บแคมใครมาให้ดู แค่นั้นเอง ชัดนะเนี่ย ถ้าดูจากหน้าจอนะครับ ชัดอยู่ Sparkle Streamer 4K 60 PCIe Capture อ๋อทำ PCIe Capture ด้วย เดี๋ยวคงเข้ามาทำตลาดนะโอเค เดี๋ยวก่อนดูเหมือนเขาจะนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะคุยด้วย ก็ขอตัดบทสำหรับ Sparkle สั้นๆ ตรงนี้บูธเดียวนะครับ กับการ์ดจอ ARC แล้วก็มี External GPU แล้วเอาการ์ดจอ Radeon การ์ดจอ AMD มาใส่ก็เฮฮาขำๆนะครับ ไม่มีอะไร งั้นน่าจะแค่นี้แหละ แล้วเจอกันในบูธต่อไปนะครับ สวัสดีครับ